อ่ะ พี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่พิกัดสวนศรีไพรทองเนาะพี่น้องเนาะ กะหนองเม็กคือเก่าจ้ะพี่น้อง ที่โพนใหม่ที่เฮาปลูกเทิงโพน ทดลองปีแรกที่จะปลูกเทิงโพน ปีที่แล้วได้ 10 กระสอบ มาปีนี้เมื่อวานเนี่ยก็เอาขึ้นไปตุ่มหนึ่งแล้ว ก็เหลืออยู่สี่ตุ่มเนาะ สี่แพกะแยงเขาว่า
ว้าว
บ่มีหญ้าแล้วจ้ะพี่น้อง คุ้มใด ยายกับตาเราก็ แต่ก็คิดเมื่อย ขายบ่ล่ะปีนี้ ขายบ่
ขาย ย่านน้ำท่วม
ย่านน้ำท่วมแล้วว่ะ <laughs> ขยัน แกว่าหมานอยู่เด้ปีนี้พี่น้อง มันหมานอยู่เด้ เพราะว่าจากที่เฮาลองเฮ็ดข้าวเทิงโพนปีแรกเนาะ ปกติเจ้าของเก่าเขาเจ้าก็สิปลูกผักปลูกหญ้าไป ปลูกหอมแดงนะพี่น้อง ปีนี้เฮาก็ลองเฮ็ดข้าวเลย เพราะว่าพื้นที่เทิงโพนบ่ได้ใช้ประโยชน์ เพิ่นก็ปล่อยโพนฮ้างมาจักหลายปีแล้วล่ะ หญ้าก็ท่วม เออ เพิ่นปล่อยมาจักปีก่อนแม่ใหญ่ 4 ปีแล้วว่า เออ ก็ลองเฮ็ดข้าวเบิ่ง
ลองเฮ็ดข้าวเบิ่ง บ่ปลูกผัก บาดนี้เซาปลูก
เออ เซาปลูกผักแล้วว่า
บ่ได้แนวเฮ็ดข้าว
เฮ็ดข้าว
ย่านน้ำท่วม
ย่านน้ำท่วม แต่ว่าปีนี้รอดเนาะ ปีนี้
รอด ไคอยู่
เออ ไคอยู่ ถ้าแม่นน้ำท่วมมาก็คือสิมีข้าวกินคือเก่า
ก่อนบ่มีกินแล้ว
<laughs> อยู่ในไฮ่ในดงเนาะพี่น้อง แต่กี้มันก็เป็นป่าเนาะ เป็นป่าดงพญาเย็น แม่ใหญ่ว่า มีเสือมีช้าง เพิ่นว่าสิเนาะ ซุมื้อนี้คนก็มาปลูกสวนยางใส่ หมาจอก็มี เฮ็ดไฮ่ปอ เพิ่นว่าตะกี้ ซุมื้อนี้ลาวก็ลองเปลี่ยนเบิ่ง เฮาลองเฮ็ดมาเฮ็ดนาเทิงโคก นาดอนนาโคกนะพี่น้อง เฮาก็สมัยเฮ็ดไฮ่ปอ เฮาก็บ่คิดว่ามันสิเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาได้ อันพอได้เฮ็ดนาได้ เฮามาลองเบิ่งว่าปีนี้ก็ โอ้ย จั่งว่าหมานหรือว่าถืก ส่ำถืกเลขเด้อพี่น้อง
Yes.
เนาะ ราคาข้าวมันบ่หลายดอก แต่ว่าเฮาก็ส่ำถืกเลข แต่เฮาบ่ได้ขายเนาะ เม็ดข้าวก็งาม เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย สวย สวย เม็ดมันสวยซั่นเด้อพี่น้อง มันเหลืองสวย ผู้ใดมาเห็นก็อยากได้นำเด้อนะ เนาะแม่ใหญ่เนาะ เออ อยากได้พันธุ์เพิ่นว่า นี่โตอีหยังนี่
พันธุ์เอามาก็น้ำเสี่ยว
โต เอาเสี่ยวใดให้มาพันธุ์
เสี่ยวลุงเสี่ยวพาง
เสี่ยวลุง โอ้ เสี่ยวลุงเสี่ยวพางเพิ่น ข้าวมะลิเตี้ยเด้อพี่น้อง เพิ่นให้พันธุ์มา ก็หาซื้อทันใดๆ ก็เลยได้นำเสี่ยวมา ส่วนยายลาวงานหนักกับตาไพลาวงานหนักเด้อมื้อนี้ <laughs> เอาให้มันหมานเด้อแม่ใหญ่ฮู้เด้อ ให้ได้ข้าวหลายๆ ได้งามเด้อบาดนี้ เอ้ย เออ <laughs> สาธุ ไปพี่น้องไป